สวัสดีครับคุณผู้ชมเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชม มาดูเส้นทางทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 212 ซึ่งอยู่ระหว่างทำการก่อสร้างมาได้ประมาณเกือบ น่าจะประมาณ 80% นะครับซึ่งอยู่ในเขต พื้นที่บ้านพะทายนะครับบ้านพะทายตำบลพะทาย อำเภอท่าอุเทนจังหวัดนครพนม คือจุดที่พามาดูเนี่ย มันมี2จุดที่เป็นจุดที่น่าสังเกตแล้วก็น่าจะเกิดอุบัติเหตุ แล้วก็การทำช่องกลับรถเนี่ยก็ ไม่น่าจะได้มาตรฐานนะครับไม่ น่าจะได้มาตรฐานหมายความว่า มันน้ำเวลาน้ำท่วมเนี่ยซึ่งมันเกิดมาแล้วน้ำท่วมมันน้ำหลากจากคืออะไรจากหมู่บ้านแล้วก็ลอดใต้สะพานนะครับลอดใต้สะพานซึ่งมันอาจจะมีปัญหานะครับ แล้วก็อีกประเด็นที่2ก็คือในเรื่องของ จุดยูเทิร์นหรือจุดกลับรถ ซึ่งจุดกลับรถเนี่ยมันอยู่หน้า จะทำเป็นจุดกลับรถคือเส้นทางจาก ท่าอุเทนมุ่งหน้าไปทางบ้านแพง จุดกลับรถเนี่ยมันจะทำเขาจะทำอยู่ตรงหน้า โรงเรียนพะทายพิทยาคมนะครับคือจุดยูเทิร์นรถเข้าทางบ้านโนนสวรรค์นะครับเข้าท่าน้ำแก้ว ซึ่งผมมองว่ามันน่า มันลักษณะเหมือนกับการจุดที่ทำเนี่ยมันไม่ค่อยจะปลอดภัยจากรถสวนทึ่งวิ่งจาก บ้านแพงมาท่าอุเทนนะครับเพราะว่าจุดนี้มันเกิดอุบัติเหตุหลายครั้งนะครับ เกิดอุบัติเหตุหลายครั้งในคดีผมก็ 2-3 เคสนะครับ เดี๋ยวจะพามาดูนะครับเนี่ยสะพานตรงนี้นะครับ ซึ่งด้าน สะพานที่ผมผ่านมาเมื่อสักครู่นี่เป็นสะพานซึ่งเขาทำ ช่องยูเทิร์นช่องกลับรถนะครับกลับรถใต้สะพาน และทีนี้ตรงจุดนี้ด้านข้างหน้าผมประมาณ50 เมตรเนี่ยนะครับ50 เมตร ถ้ามันไม่มีช่องทางที่จะยูเทิร์นหรือกลับรถเลี้ยวขวาเข้าไปทางบ้านโนนสวรรค์นะครับเพราะเขาทำที่กั้นไว้ ที่กั้นยาวนะครับที่กั้นยาวไปเลยนะครับ เนี่ยตรงนี้เนี่ยขวามือผมเนี่ยนี่ผ่านมาเป็นทางเข้าบ้านเรียกบ้านโนนสวรรค์ บ้านโนนสวรรค์ตำบลพะทายแล้วก็เข้าท่าน้ำแก้วตำบลหนองเทานะครับ เพราะว่าเขาทำเป็น บล็อกซีเมนต์นะครับเป็นบล็อกซีเมนต์เขาเรียกว่า barrier นี่แหละ barrier ตัวกั้น นะครับรถวิ่งไม่ได้ ยาวไปเลยนะครับยาวไปเลยเพราะว่าในช่วงนี้เขาทำเป็น6ช่องนะครับ6ช่องทางจราจร6ถ้านับด้านริมถนนด้วยก็จะเป็น ฝั่งละ6 3 4 5ก็เป็น10นะครับ เป็นช่องทางที่กว้างนะครับ เนี่ยข้างหน้าผมนี่ประมาณ300 เมตรเนี่ยเป็นช่องเขาจะทำเป็นช่องยูเทิร์นเท่าที่ดูนะ ช่องให้กลับรถ เดี๋ยวดูนะครับเนี่ย ตรงนี้เป็นวัด บ้านพะทายนะครับวัดบ้านพะทาย ตรงนี้แหละผมว่าลักษณะมันน่าจะเกิดอุบัติเหตุนะครับตรงเนี้ย ในด้านหน้าเนี่ยนะครับด้านหน้า แต่ว่าลักษณะนี่เป็นเห็นไหม ให้เลี้ยวเข้าเลี้ยวเข้าเลี้ยวเข้า นะครับเลี้ยวเข้า ตรงด้านขวามือผมนี้ก็จะเป็นโรงเรียน มัธยมนะครับโรงเรียนมัธยม ก็คือโรงเรียนพะทายพิทยาคม เนี่ยเขาจะให้เป็นทำ รถมักจะเลี้ยวกลับตรงนี้นะครับเลี้ยวกลับตรงนี้ นะครับเลี้ยวกลับตรงนี้ซึ่ง มันไม่ค่อยปลอดภัยไม่ปลอดภัยนี่หมายความว่า ด้านหน้านะครับตรงที่เป็นป้ายแดงๆด้านหน้า เพราะว่า บ้านพะทายเนี่ยมันเป็นหมู่บ้านสุดท้ายและเป็นเขตติดต่อกับ ตำบลหนองแวงอำเภอบ้านแพงนะครับ เป็นหมู่บ้านเป็นเรียกว่าเป็นเขตติดต่อระหว่างอำเภอบ้านแพงกับอำเภอท่าอุเทนหรือว่าเขตติดต่อระหว่างอำเภอท่าอุเทนกับอำเภอบ้านแพง ตรงจุดข้างหน้าที่เป็นลูกศร สีดำป้ายสีแดงๆนะครับตรงนั้นเป็นเนินนะครับเห็นไหมลักษณะเราเห็นมองไล่เห็นไหมเป็นเนินสูงแล้วก็ลงไปนะครับเพราะจุดตรงเนินนั่นแหละมันเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้ง ซึ่งมันเป็น <coughs> อยู่ตรงข้ามปั๊มน้ำมันนะครับปั๊มน้ำมันเป็นปั๊ม เล็กๆปั๊มหลอดเล็กๆนะครับ มันเป็นเนินลงไปตรงนั้นมันจะเป็นไอ้คลองน้ำ เนินลง คลองน้ำแล้วก็คล้ายๆกับว่าอยู่ตรงใกล้ๆกับไอ้ ตลาดสดสิทธิชัยนะครับเป็นเนินเพราะถ้าวิ่งมานี่เรียกว่าอันตรายเลยถ้ารถวิ่งเร็วนะครับ รถวิ่งเร็ว นี่ช่องเนี้ยมันเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งในตรงเรียกว่าตรง หน้า กัสเก้าเนี่ยเป็นหน้าโรงแรมกัสเก้าเนี่ย ตรงนี้เกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งเพราะมันเป็นเนินเห็นไหม นี่แหละเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งเพราะข้างหน้าเราเป็นเนิน เนินลงครับเนินลงไปตรงนั้น อันนี้ก็ยังถือว่าเป็นเขตอำเภอท่าอุเทนอยู่นะ เขตอำเภอท่าอุเทนมันจะไปกั้น อยู่ตรงแบ่งอยู่ตรงตลาดสิทธิชัย สิทธิชัยเนี่ยก็ยังเป็นเขตท่าอุเทนอยู่มันจะกั้นตรงคลองตรงห้วย ข้ามห้วยไปก็จะเป็นเขตของอำเภอบ้านแพงเนี่ยตรงนี้เป็น ตรงลงเนินเห็นไหม เนี่ยลงเนินไปเนี่ย เห็นไหมครับไปลงเนินไปเนี่ย นี่เป็นเนินนะครับเนินลงไปตลาด ไปนาพระชัยนะครับเนี่ยลงเนินเนี่ยตรงนี้อันตรายมาก ลงเนินแล้วก็ขึ้นไปเลยครับขึ้นเนินถ้ารถวิ่งมาจาก เส้นทางบ้านแพงหรือว่าเส้นทางจากนาพระชัยไปทางท่าอุเทนตรงนี้เป็นเนินแล้วก็วิ่งขึ้น นะครับวิ่งขึ้นแล้วก็ถ้ารถวิ่งเร็วเนี่ยมันจะเป็นช่องยูเทิร์นอันตรายมากตรงนี้นะครับเนี่ยตรงที่ผมอยู่เนี่ยนะ เนี่ยวิ่งเป็นเนิน มันเป็นช่องทาง4ช่องทางจราจร แล้วก็ไม่มีเกาะไม่มี barrier กั้นนะครับ เป็นแค่ป้ายเครื่องหมาย เนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยตรงเส้นแบ่งเห็นไหม เนี่ย ตรงนี้ตรงเนินแต่ถ้าถอยหลังไปอีกจะเห็นชัดเลยว่ามันขึ้นเนินนะครับ นี่เลยนี่ขึ้นเนินแต่ถ้าไปเนี่ยถ้าไปกลับตรง เลยไปอีกนิดนึงถ้าวิ่งกลับมานะ จะรู้เลยว่าขึ้นเนินมันบัง จังหวะช่วงนี้แหละเนินตรงนี้แหละมันบัง แล้วก็มันไม่มีแสงสว่างเลยนะครับช่วงนี้ถ้าวิ่งคืนอันตรายมาก กลางคืนเนี่ยนะมันมืดไม่มีแสงสว่างเลย กลางวันมันก็ยัง พอได้แต่ ก็ยังถือว่าไม่ปลอดภัย เพราะเป็นเนินนะครับเป็นเนินแล้วมาทำเป็นให้ที่จอดรถข้างหน้าเนี่ยก็ถือว่าอันตรายอย่างมากนะครับ อันตรายเพราะเกิดเหตุบ่อยครั้ง ก็ขณะทำถนนผมไม่ทราบว่ามีการ รับฟังประชาพิจารณ์หรือว่ารับฟังความคิดเห็นของ ภาคประชาชนในพื้นที่หรือไม่นะครับ เนี่ยในตรงนี้แหละครับที่ชนบ่อยครั้งเนี่ยตรง หน้าปั๊มน้ำมันหน้าตู้ ATM เนี่ยนะหน้าตู้ หน้า สำนักงานองค์การบริหารส่วนอะไรนะ หน้าที่ทำการองค์การบริหารส่วนตำบลเนี่ย ตรงนี้แหละชนบ่อยครั้งมาก นะครับเป็นเนิน ช่วงเนินนี้ก็ประมาณ200 เมตรนะครับช่วงเนินประมาณ200 เมตร พอเข้าวัดไทยก็ลงเนินอีกแล้ว นะครับ เนี่ยลงเนินนี่ตรงนี้แหละนี่ ตรงประตูทางเข้าโรงเรียนวัดไทยพิทยาคมเนี่ยเป็นช่องทางที่ เขาอยากให้เขาทำเป็นช่องทางกลับรถเห็นไหมเป็นท้อง เนี่ยทำเป็นไอ้ถ้วยที่เว้าๆเนี่ย ก็คือเขาต้องการให้รถเลี้ยวรถนะครับรถเลี้ยว รถมาจากท่าอุเทนแล้วเลี้ยวขวานะครับ จากท่าอุเทนด้านหน้าที่มองเห็นเนี่ยกลับมาก็ยูเทิร์นกลับตรงนี้เห็นไหม เห็นไหม ก็คือให้เลี้ยวขวาไปนะครับ นี่อันตรายนะครับรถลงเนินมา เดี๋ยวเราไปดูจุดที่2นะครับ อันนี้จุดหนึ่งนะครับจุดอีกอันนี้จุดหนึ่งที่ เป็นประเด็นปัญหาสาเหตุ ที่ผมว่ามองว่ามันอาจจะ การทำช่องให้รถช่องกลับรถเนี่ยมัน ไม่เหมาะสมนะครับไม่มีความเหมาะสม และอาจจะเกิดอุบัติเหตุ ต่อไปในข้างหน้าซึ่งที่ผ่านมาก็เกิดมาหลายครั้งแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้างหน้าอีกนะครับ มาดูข้างหน้าซึ่งเป็นตรงจุด กลับรถใต้สะพานเห็นไหมอีกนี่จากผมไปอีก300 เมตรเนี่ย ป้ายเห็นป้ายแล้วนี่ป้ายตั้งนะครับความสูงก็ประมาณ2.50 เมตร เดี๋ยวเราไปดูจุดกลับรถใต้สะพานนะครับ จุดกลับรถใต้สะพานนี่ ก็คือในส่วนของที่เป็น ตัวผนังกั้นนะครับซีเมนต์ที่ทำเป็นผนังกั้นก็ถือว่า ทำได้ต่ำนะครับต่ำก็เมื่อ สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับฝนตกนะครับ ฝนตกน้ำไหลเข้ามาเนี่ยครับทำให้น้ำท่วมตรงบริเวณ ถนนนะครับ น้ำท่วมถนนและอีกอย่างก็ถนนที่น้ำที่มันไหลตรงนี้มันเห็นไหมมันต่ำลงใช่ไหม ไอ้ฝั่งนี้น้ำไหลลงก็ไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่หรอก แต่ว่าในด้าน ขวามือที่เป็นไอ้ตัว สะพานเนี่ยมันก็มีซึมมาบ้างนะครับน้ำก็มีซึมมาบ้าง น้ำซึมมีมาบ้างนะครับตรงช่วงหน้าฝนนะนี่ตรงเห็นไหม อย่างเงี้ยเนี่ยตรงเนี้ยน้ำมัน ไหลท่วมเข้ามานะครับเนี่ยตรงเนี้ย น้ำมันไหลท่วม น้ำไหลเข้ามาในถนนเลยนะตรงนี้นี่จุดหนึ่งให้แล้วอีกฝั่งโน้นอีกฝั่งเดี๋ยวมาดูนะ เนี่ยตรงที่เป็น ผนังปูนเนี่ย เห็นไหมครับ ผนังปูนเลยเสาไปนี่นะ เลยเสาไฟฟ้าไปนี่นะครับเนี่ยมันน้ำมันไหลเข้ามา เนี่ยตรงเลยเสา ไฟฟ้าด้านซ้ายมือเห็นไหมครับ นี่มันต่ำแล้วก็ไปเห็นไอ้ตรงปูนไหมเห็นเนี่ยตรงปูนนี่นะ ตรงเสาปูนไอ้ตัว barrier เนี่ยไอ้ตัวผนังปูนซีเมนต์เนี่ยมันต่ำ จริงๆน่าจะทำยาวมาถึงเสาปูนก็ได้เสาไฟฟ้านี่ก็ได้นะครับ ทำยาวมา พอน้ำมันไหลเอ่อเข้าไปแล้วมันไปขังอยู่ตรงไอ้ตรงนั้นน่ะ น้ำไปไหลเอ่ออยู่ตรงไอ้ที่ผนังไอ้ ซีเมนต์นะครับทำให้การขับขี่รถไม่ปลอดภัยแล้วก็อันตรายมากนะครับ เพราะมันเป็นโค้งแคบๆนะครับโค้งแคบๆเนี่ยตรงนี้เนี่ยน้ำล้นคือผนังคือน้ำล้นผนัง น้ำล้นผนังนี้เข้ามานะครับทำให้ เกิดความ ไม่ปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนนะครับผู้ขับขี่นะฮะ แล้วอีกจุดหนึ่งนะครับจุดหนึ่งอีกฝั่งนี้ก็เป็นเหมือนกัน ฝั่งนี้ก็มีปัญหาเหมือนกันนะครับฝั่งนี้อันนี้ผนัง ด้านซ้ายมือนี่ก็ต่ำก็ถือว่าต่ำกันนะ ผนังต่ำอันนี้ก็ต่ำนะครับเห็นไหมอันนี้ก็ต่ำเหมือนกัน ด้านนี้ก็ต่ำนี่เขากำลังทำอยู่แต่ว่า ทำที่กั้นขึ้นมาอันนี้ก็ขึ้น นี่กำลังแก้ไขอยู่นี่งานแก้ไข งานแก้ไขกำลังทำอยู่นะ แต่ก่อนไม่ได้ทำนะครับ แต่ก่อนไม่ได้ทำแต่ก่อนน้ำเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยน้ำมันไหลท่วมเข้ามานี่นะ ไหลเข้ามาแล้วก็ไปขังอยู่ตรงด้านหลังที่ผมขี่มานะ เนี่ยเดี๋ยวนี้เริ่มทำเพราะน้ำมันจะไหลจากในหมู่บ้านนะครับ น้ำไหลจากในหมู่บ้านเข้ามา เนี่ยไหลเข้ามาเพราะมัน เมื่อสัปดาห์ที่แล้วไม่ได้ทำตัวนี้นะไม่ได้ทำตัวซีเมนต์ ไม่ได้ทำตัวซีเมนต์ มันก็ไหลอาบเข้ามาในถนนมาขังนี่แหละ อะไรเดี๋ยวลองดูอีกนะว่าแต่ตอนส่งมอบงานจะเป็นยังไง ไอตัว ตัวไอ้ด้านขวามือนี่ก็มีมันก็มีน้ำซึมมาเหมือนกัน น้ำซึมลงถนน น้ำซึมลงถนน นะครับจุดนี้ก็จะเป็นจุด ปัญหาอีกอย่างหนึ่งเหมือนกันนะครับบริเวณ สะพาน บ้าน สะพานห้วยยางนะครับ สะพานห้วยยางบ้านพะทาย ก็เป็นจุดที่น้ำซึมนะครับ จุดที่น้ำซึมคือด้านขวามือน้ำจะไหลเข้ามา แล้วก็ผนังปูนที่เราเห็นข้างหน้านะครับแต่ก่อนเขาทำต่ำน้ำก็ไหลเข้ามาบริเวณถนน น้ำไหลเข้ามาบริเวณถนนแล้วก็ทำให้ น้ำมันท่วมขังแล้วก็กำแพงปูนที่น้ำจากห้วยนะครับ น้ำจากห้วยข้างหน้ามันก็จะไหลเข้ามานะครับแล้วกำแพงมันก็ต่ำ เนี่ยผนังปูนที่กั้นเนี่ยมันต่ำนะครับ ถือว่าต่ำแล้วก็ไอ้ตัวด้านข้างมันก็ slope ลงมาเรียกว่า ทำสั้นเกินไปนี่ต้องทำยาวกว่านี้นะ อันนี้ความสูงของจุดลอดใต้สะพานก็ เท่าที่ดูป้ายจะบอก2.50 เมตรอันนี้ก็ผนังต่ำนะครับผนังต่ำ ผนังต่ำ แล้วก็จุดนี้ก็เป็นจุดที่น้ำมันเอ่อล้นเข้ามานะครับเห็นไหม จุดที่น้ำเอ่อล้นเข้ามา เนี่ยตรงนี้จริงๆน่าจะทำ ควรจะทำยาวไปถึงเสาไฟนะครับ ควรจะทำยาวไปถึงเสาไฟโน่นเสาไฟฟ้านะครับ เสาไฟฟ้าเพราะตอนนี้มันต่ำน้ำมันเอ่อไหลเข้ามา เอ่อไหลเข้ามาท่วมก็เมื่อสัปดาห์ที่แล้วก็น้ำท่วมเอ่อไหลเข้ามาตรงนี้นะครับ ทำให้ผู้ใช้รถใช้ถนนในการสัญจรไปมานี่มัน ค่อนข้าง ลำบากและก็ไม่ปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนนะครับ แล้วก็ในเรื่องของไอ้ตัวที่ผนังสูงๆนี่ก็ ซึมลงมาเหมือนกันนะครับซึมไหลอาบถนนมา แล้วก็ควรจะทำเป็นร่องน้ำนะครับร่องน้ำให้มันไหลลงตามร่อง ไหลลอด ท่อเข้าไปนะครับไม่ใช่ปล่อยไหลเอ่อเข้ามานะครับ นี่คือจุด ที่สองนะครับจุดที่สองที่เกิดปัญหา นะครับ ซึ่ง ในการทำถนน ทางหลวงแผ่นดินหมายเลข212นะครับไม่มีจุดกลับรถ ไม่มีจุดกลับรถเข้าบ้านโนนสวรรค์แล้วก็บ้านท่าหนามแก้ว แล้วก็การไปทำจุดกลับรถบริเวณ โรงเรียนพระสถานวิทยาคมก็อาจจะ ทำให้ไม่ปลอดภัยนะครับ